สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมโบ๊ทโอฮาน่าพระเครื่องนะครับ วันนี้มีพี่รปภนะครับ เดินทางมาจากโกดังนำพัสดุมาส่งให้
มาส่ง
พอดีวันนี้ไม่ได้เข้าออฟฟิศนะครับ
ค่ะ
วันนี้ไม่ได้เข้าออฟฟิศแล้วก็เป็นวันหยุด1วันนะครับ พักผ่อนอยู่กับครอบครัวนะครับ
ใช่ ใช่ <laughs>
<laughs> ผมโบ๊ทโอฮาน่าพระเครื่องนะครับ ก็เลยมีพัสดุมาถึง1กล่อง ก็จะแกะแบบ real time นะ แบบ real ๆเลยวันนี้นะมาดูว่าส่งมาจาก บริการของอะไรคะเคอรี่
ของเคอรี่ค่ะ
มาส่งเมื่อกี้เลยใช่ไหม
เคอรี่ ใช่
นะพี่รอปอมาให้นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาชมกันว่าด้านในคืออะไรนะครับ
ใช่ ค่ะ
พอดีพี่รอปอเลิกงานมาก็เลยขับรถมาส่งให้
ใช
นะครับ มาส่งให้ถึงบ้านเลยนะ
่ ใช่
ครับ วันนี้เป็นวันหยุดด้วยผมไม่ได้เข้าโกดังนะครับ ก็เลยอ่ะ ว้าว อะไรคะ
ว้าว พระค่ะ
พระเครื่อง <laughs> พระเครื่องของใครอ่ะ
พระเครื่อง
ของใครอ่ะ
ของพ่อ
ของพ่ออีกแล้วเหรอ นะ เรามาชมกันวันนี้เขาส่งอะไรมาให้นะครับ
ใช่
อ้าว
โอ
ดูนี่
้ย
เป็นพระเลี่ยมทองทั้งนั้นเลยครับ
ใช่
นะครับ ทั้งหมดกี่องค์ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 องค์ครับ
โอ้เยอะมาก
11 องค์ เยอะมากเลยเหรอ
ใช่
ว้าว เดี๋ยว 11 องค์ เดี๋ยวมาดูกันนะว่ามีรุ่นอะไรบ้างนะ มีรุ่นที่ห่ลายๆคนชอบไหม
ใช
นะครับอ่ะเอาองค์แรกเลย
องค์แรกเลย
องค์เนี้ยหลวงปู่หลิว ดูนี่ องค์เนี้ยหลวงปู่หลิว สร้างขึ้นในปี 2509 2509 สร้างที่วัดสนามแย้จังหวัดกาญจนบุรี
ใช่ ค่ะ ค่ะ
เนื้อ ผงพุทธคุณผสมเนื้อดินขุยปูนะครับ เนื้อดินขุยปูเนี่ยดีทางโชคลาภนะ ทางค้าขายเมตตามหานิยมเป็นเลิศนี่สำคัญเลยนะครับนะปี 09 พระปิดตา เนื้อดินขุยปูปี 09 วัดสนามแย้หลวงปู่หลิวสร้าง
ใช่
แล้วองค์ที่สอง
ใช่ โอ้ยสองคืออะไร
องค์ที่สองนี่
อืม
เหมือนกันเลย องค์ที่สองนี่ก็พระ ปิดตาเนื้อดินขุยปู ปี 09 หลวงปู่หลิวจัดสร้างและปลุกเสกณวัดสนามแย้จังหวัดกาญจนบุรี
ใช่
นะครับ เด่นดีทางนะโชคลาภเมตตามหานิยมเป็นเลิศนะเหมาะกับทุกสาขางานอาชีพแอดมินรู้ไหม แอดมินรู้ไหมไม่รู้เหรอแอดมินต้องบูชานะ
ไม่รู้ มีอยู่แล้วในบ้าน
มีอยู่แล้วเหรอ อ๋อต่อไป
ก็นี่ไงมีอยู่แล้ว
ปี 09 เสร็จแล้วก็มาเป็นปีนี้เลยนี่นะปีนี้ คือ
คือปีอะไร
พญาเต่าเรือนรุ่นรวยไม่หยุดหากันให้ควัก พญาเต่าเรือนรุ่นรวยไม่หยุดรวยไม่เลิกปี 2535
หายากไหม
หายากค่ะเพราะว่าหลวงปู่หลิวจัดสร้างและปลุกเสกณวัดไร่แตงทอง
โอ้โห
ในปี 2535 รุ่นสร้างโบสถ์ชื่อรุ่นสร้างโบสถ์รวยไม่หยุดรวยไม่เลิกเนื้อทองแดงสร้างแค่ 5,000 องค์
โอ้น่าจะแพงมากๆเลย
โอ้ไม่หรอกถ้าซื้อกับใครถ้าเช่ากับใครโบ๊ทโอฮาน่าพระเครื่องนะรับประกันให้ด้วยครับแล้วสวยด้วยเห็นไหมแอดมินสวยด้วยสวยด้วยเห็นไหม
โอ้น่า เครื่อง ใช่ใช่ใช่ กองนะ
มีแค่ 5,000 องค์เท่านั้น
ใช่
5,000 องค์เท่านั้นต่อไป ปี 35 แล้วก็มาเป็นปี 35 เช่นเดียวกันโอ้โหปี 35 นี้เยอะนะ ปี 35 นี้เยอะหน่อย นะครับ
ใช่ เยอะมาก
เยอะหน่อยเยอะหน่อยปี 35นี่เซตนี้ปี
เยอะมาก
35 มี 5 องค์นะ
5 องค์
รุ่นนี้ชื่อว่า รุ่นพุทธซ้อนแอดมิน
โอ
เนี่ย
้
รุ่นนี้เลี่ยมทองให้เสร็จแล้วทุกองค์เป็นทองสั่งทำนะ เป็นทองสั่งทำสั่งทำยังไงสั่งทำให้เข้ากับรูปพระเครื่อง รูปพญาเต่าเรือนเป๊ะเลยเห็นไหมสวยไหมดูความสวยของทองของช่างทอง
โอ้ สวย โอ้เหมือนกันมากเลย
นี่เป็นทองของผมที่ผมให้ช่างของผมทำให้
โอ
สวย้ไหม
สวยมากเลยค่ะ
ที่สำคัญรุ่นนี้ชื่อรุ่นพุทธซ้อนนะรุ่นพุทธซ้อนดียังไงพุทธซ้อนก็คือ
ทดสอบ
มีพระพุทธคอยปกปักรักษามีพระสังกัจจายเป็นตัวแทนความสุขและความอุดมสมบูรณ์
โอ
มีพญาเต่าเรือนของหลวงปู่หลิวนำไปค้าขายนะมีโชคมีลาภคาบเงินคาบทองมาให้และที่สำคัญเป็นเนื้อนวะโลหะตอกสองโค้ดตอกสองโค้ดแจกกรรมการ
้ โอ
ได้รับค้วามนิยมเป็นอย่างมากรุ่นพุทธซ้อนปี 35 แจกกรรมการเนื้อนวะโลหะครับ นะต่อไปรุ่นพุทธซ้อนเสร็จแล้วก็
อืม
มาเป็นปีพ.ศ. 2539 2539 หลวงปู่หลิวท่านได้สร้างพระเครื่องไว้หลายรุ่นแต่สองรุ่นนี้สร้างและปลุกเสกในพิธีเดียวกัน เนี่ยสร้างและปลุกเสกในพิธีเดียวกัน
ว้า ว
นะ
อืม
องค์แรกคือเหมาะกับ เด็กผู้หญิงสตรีหรือท่านเองก็ได้
อืม
เพราะชื่อว่าเต่าจิ๋วรุ่นเปิดโลกปี 39 เนื้อทองแดง บล็อกทองคำหน้าหนุ่ม
โอ
เนื้อทองแดงพร้อม้เลี่ยมทองน่ารักน่ารักน่ารักไหม
ใช่ อยากไปใส่ในสร้อยมากเลย
นี่คือเต่าจิ๋วรุ่นเปิดโลกปี 39 บล็อกทองคำหน้าหนุ่มเนื้อทองแดงพร้อมเลี่ยมทอง
ค่ะ โอ้
แล้วอีกหนึ่งเหรียญก็คือเหรียญหล่อพระพุทธเจ้าปางเปิดโลก เนื้อทองฝาบาทเกล็ดระฆังเนื้อทองฝาบาทเกล็ดระฆัง พระพุทธเจ้าปางเปิดโลกเปิดลู่ทางทำมาหากินเปิดช่องทางทำมาค้าขายเปิดรับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต นะแล้วเป็นเนื้อทองฝาบาทเกล็ดระฆังที่สวยมากดูไหมเห็นไหมครับ
ใช่สวยมาก
จะมีแสงยิบยับยิบยับเห็นไหม
โอ้แสบตามากเลย
แสงยิบยับ เอาแล้วพร้อมกับเลี่ยมทองคำแท้เลี่ยมทองคำแท้ให้สวยงาม
ใช่
รับประกันพระแท้ทองแท้ให้ด้วยครับน้องแอดมิน
ใช
นะ
่
ต่อไปเหรียญหล่อพระพุทธเจ้าปางเปิดโลก มาองค์สุดท้ายวันนี้ องค์สุดท้ายที่มาถึง ก็คือ เต่าจิ๋วรุ่นสุดท้ายไตรมาสเต่าจิ๋วรุ่นสุดท้ายไตรมาสนี้
ว้าว
แอดมินจ๋าอันนี้สำคัญเลยเต่าจิ๋วรุ่นสุดท้ายไตรมาสสร้างโดยหลวงปู่หลิวปลุกเสกโดยหลวงปู่หลิวเป็นรุ่นสุดท้ายปลุกเสก1ไตรมาส1ไตรมาสหรือ1พรรษาเต็มเต็มปลุกเสกยาวนาน นะครับแล้วเป็นเต่าจิ๋วที่น่ารักและสวยมากดูน่ารักและสวยมาก
ใช่ เหมือนกับองค์เมื่อกี้เลย่
ใช เป็นเต่าจิ๋วรุ่นสุดท้าย
โอ
สร้างน้อยสวยสมบูรณ์หายากมากๆครับ
้
ถ้าอยากได้พระเครื่องพญาเต่าเรือนของหลวงปู่หลิวต้องติดต่อใครครับ
โบ๊ทโอฮาน่าพระเครื่องนะคะ
ถูกต้องนะครับฝากอะไรเอ่ยฝากกดติดตามใต้ช่องคลิป
<laughs> ฝากกดตาม
YouTube ด้านไหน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 ด้านล่าง
ด้าน ล่าง
ซ้ายมือ
ซ้ายมือนะ
นะกดติดตามและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
กดแชร์ ใช่ค่ะ
วันนี้ผมโบ๊ทโอฮาน่าพระเครื่อง ขอลาก่อนครับ สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ